แนวทางการติวในวันนี้นะครับ <coughs> คุณจะต้องรีบตอบ ถ้าคุณตอบไม่ได้ คุณก็พยายามตามเพื่อนที่เขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะอธิบายแค่เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเรื่องพวกนี้อาจารย์ได้ทำการติวแล้วฝังไว้ในห้องติวเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มาขยายความ ถ้าเรื่องไหนคุณไม่เข้าใจคุณจดหัวข้อไว้เลย อย่างสมมุติเช่นประโยคความรวมความเดียวความซ้อนคำเป็นคำตายคำซ้อนคำซ้ำคำผสมสมาสบาลีสนธิอะไรที่ยังไม่แม่นยำนะครับ เราสามารถฝึกกันได้ วันนี้จะคล้ายๆการสอบเสมือนจริงนะครับ เพราะว่าพี่ๆ พี่ๆที่เขาจะสอบในทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาเลื่อนฐานะเนี่ย กลยุทธ์สนามสอบของเขาคือห้ามสวมนาฬิกา เขาจะไม่รู้เวลาเลย หลังจากออดเริ่มทำข้อสอบดังขึ้น เขาจะไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนของทะเล ทะเลจะเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเขาขาดสมาธิหนึ่ง ถ้าเขาไม่รู้ว่าข้อนี้ใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ เขาจะเพลินกับความคิด ข้อหนึ่งใช้ห้านาทีสามนาที แล้วก็ดีใจว่าตอบได้ แต่ที่ไหนได้ไปกินข้ออื่นถึงเจ็ดแปดข้อ สนามสอบนี้ห้ามสวมนาฬิกา แล้วเขาจะอ่านเวลาเป็นทุกนุ่นหนึ่งชั่วโมงนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือผู้เข้าสอบจะทำข้อสอบไม่ทัน นี่คือเป็นนี่คือถ้าใครทำข้อสอบทัน นี่คือโอกาส ใครตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกเป็นหนึ่งสองสามสี่นี่ก็คือโอกาส เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะมาฝึกแนวนี้
เนี่ย พ่อติวอยู่
โอ้ลูกมากวนอีกแล้วยอดเยี่ยมจริงนะฮะ ใครเนี่ย พ่อติวอยู่ <laughs> ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมน้อง เห็นแล้วได้ยินแล้วชื่นใจมีความมุ่งมั่นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะติวกันเนี่ยจะฝากไว้นิดนึงนะครับ ทั้งบุคคลพลเรือนก็ดีสนามสอบสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม หรืออะไร อาจารย์พูดแบบตรงๆเลยเปิดใจอาจารย์เป็นทหาร ทหารเนี่ยพูดตรงเปิดเผยนะพูดตรงจะตรงมาก พอใจไม่พอใจ พูดตรงๆ แต่แล้วก็เปิดเผยไม่มีการไปนินทาลับหลัง แต่สุดท้ายคือจริงใจนะครับ การที่คุณจะสอบได้หรือสอบไม่ได้เนี่ย อาจารย์ได้เคยพิมพ์ลงไปแล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาของการติว ปัญหาของการติวมันคือ คุณออกจากห้องสอบด้วยสภาวะอารมณ์แบบไหน จริงๆครับ บางคนออกมาด้วยสภาวะอารมณ์มึนงง ประมาณว่าคุยแบบสมัยพ่อขุนรามเฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยแล้วจำอะไรไม่ได้เลยสมองมัน เบลอไปหมดเลยไม่รู้ว่าข้อนั้นเขาถามว่าอะไรเขาทดสอบเรื่องอะไรอะไรเป็นอะไรเพราะว่าพกพาแต่คำว่าเดา มาเต็มกระเป๋า ประเภทอ่านแต่ปัญหาสอบแล้วก็อ่านข้อสอบ แล้วก็ไปคาดหวังว่าจะให้มันออกอะไรประมาณนี้ แต่บางคนสอบไม่ได้ เขาออกมาอย่างมีความสุขเลย เขาไม่ได้สุขที่เขาอะไรหรอกเขาสุขที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราพัฒนาขึ้นมาอย่างนี้ไอ้เรื่องที่ไม่เคยรู้ก็ตอบได้เยอะแยะได้ไม่ได้เนี่ยเขาไม่รู้สึกอะไรแล้วแต่ถ้าได้ก็ดีสุดท้ายอย่างที่อาจารย์บอกหลายๆคนติดต่อกลับมาโทรกลับมาอาจารย์ครับผ่านครับไม่ผ่านครับไอ้พวกไม่ผ่านก็กลับว่าดีใจผมรู้แล้วว่าอาจารย์ผมต้องไปเก็บเรื่องอะไร และสุดท้ายไม่เกินสองปีป่านนี้ก็ร้อยเอกกันหมดแล้วนะครับบรรดาคนที่มาติวเพราะนั้นคอร์สติวเนี่ยอาจารย์จะให้แนวคิดนะครับมากกว่าการที่จะมาบอกข้อสอบไอ้ข้อนี้ตอบข้อนี้ไม่ใช่ เยอะเลย เตรียมตัว ข้อที่หนึ่ง ตอบ
ข้อหนึ่งครับ
อาจารย์
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับ
อาจารย์จะไม่วงไว้นะเดี๋ยวพวกคุณจะต้องทำ
ข้อหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ข้อสอบชุดนี้นะ ตอบ
หนึ่งครับ
ผู้หญิง
ข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ครับไตรยาง
ข้อหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
สูงกลางต่ำไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอักษรอะไร
อักษร
สองกลางครับ
กลางครับ
กลางครับ
ผีฝาก
กลางค่ะ
กลางฮะ
ผ้าถุง ผีฝากถุงอะไรนะผีฝาก
สูง
ถุง
ผีฝาก
สูง
ข้าวสาร
ถุง
ถุง
ให้ฉัน
ข้าวสารให้ฉัน
ข้าวสาร ให้ฉัน
สูง
อักษรสูงค่ะ
สูงครับ
สูงสูง
งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลี
สูงครับ
ริมวัดโบลีโลก
โลก
อักษรต่ำค่ะ
ต่ำครับ
ต่ำ
เดียว
ข้อหนึ่ง
ตำเดียว
ใครเตรียมกระดาษไว้จดนะใครที่ยังไม่รู้เรื่อง
ต่ำครับ
ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะเดี๋ยวคุณจะต้องสอบแล้วเหมือนเดิมนะต่อไป เพราะฉะนั้นไตรยางไตรที่แปลว่าอะไรพระรัตนตรัยแปลว่าพระกี่องค์สาม
สามครับ
สาม
ไตร
สาม
องค์
แปลว่าสามจำไว้เลย
องค์ครับ
อักษรสูงกลางต่ำ ต่ำคู่ ต่ำมีกี่ต่ำ
ตามคู่ตามเดียว
คู่ตามเดียว
สองต่ำเดียว
ต่ำคู่ต่ำเดียวค่ะ
ตาม
ต่ำเดียวกับต่ำคู่นะ
ตามคู่จำเดียว
พูดมากเดี๋ยวงง เพราะนั้นใครยังไม่มั่นใจไปมาร์กไว้แต่ว่าพวกนี้ข้อสอบข้อต่อๆไปมันจะล้อกันหมดล้อที่สิ่งที่อาจารย์พูดอ่ะ ข้อสอบพวกนี้มักใช้ออกประจำนะครับอาจารย์มาติวเพื่อกระตุ้นให้พวกคุณไปรับมือ สามัญยามให้เวลาอ่าน คำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งแต่เช้าเย็นๆไม่แปลงเลย
สี่ครับ
โปรดเป็นตัวอย่างที่ดีให้ให้อะไร แก่กับแต่และ
กับแก่เรียนต่อ
และเยาวชน
ให้อะไร ระหว่างคำว่าแก่กับคำว่ากลับอะกับคำว่าแด่
แก่เยาวชน
ให้แก่ครับ
แก่ค่ะ
ให้แก่ครับ
ให้แก่ครับ
แก่ครับ
แก่ครับ
ดูให้เห็นไหมนิดเดียวเท่านั้นแหละ บางทีหลาย ๆ คนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่านอยู่นั่นแหละ ตัดไม่ขาดวันนี้มาติวเพื่อให้พวกคุณน่ะได้เห็นสะดุดตาว่า อ๋อ ไอ้แก่กับไอ้กลับนี่มันนิดเดียวเองอ่านยังไงก็ใช่ไหมไม่มีทางที่จะนึกถึงเผลอๆไปนู่นเลยไปเอาข้อหนึ่งอีก เอามาอีกแล้ว อ่านดีๆ เรียบเรียงดี
กับ
ต่อ
กลับ
ให้
ต่อครับ
ต่อค่ะ
หารือ
ทำเป็น
ต่อครับ
ทางการ
ข้อสี่ค่ะ
ๆ ประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ เข้าหารือ เข้าหารือ
ต่อ
สามครับสาม
ต่อเนี่ยเป็นการส่งต่อเนี่ยเป็นการส่ง
ให้ต่อ อ่าหารือต่อ
จะต่อได้ยังไงอ่ะ หารือต่อนายก แล้วมันจะ
หาลืมร่วมกันกลับสิครับ
กลับกลับกลับ
กลับครับ
ทำร่วมกัน
เยอะพอๆกัน
ต่อนี่ใช้อะไร ใช้เป็นการอะไร รายงานต่ออย่างนี้ได้ไหม
ได้
บอกต่อได้ไหม
รายงานบอกกล่าว
หารือนี่แสดงว่าทั้งสองฝั่งเลยแลกเปลี่ยน แต่ถ้าถ้าต่อเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะกับเนี่ย ทั้งสองฝ่ายเลยเห็นไหมหารือกับนายก เดี๋ยวนายกถามประธานประธานถามนายกนี่เขาว่ากลับ ทั้งสองฝ่ายคุยกัน แต่ถ้าเกิดต่อนายกฝ่ายเดียวเลย เหมือนเรารายงานเวรอะรายงานเวรต่อไป
สิบเวน
เอาต่อไป เอาบอกหมวดหมู่ตัดคำตอบให้ไม่ใช่ออกก่อนเลย
สอง
ข้อสองค่ะ
ข้อสองครับ
ข้อสองครับตับ
ครับ
ตับ
ข้อสองครับตับครับ
สามครับ
สามมีใครนอกเหนือจากนั้นไหมผู้หญิง เร็ว นั่งเงียบ
สองคำครับเขาอันแรกเป็น เขาอันแรกเป็นสรรพนาม
เรามารู้จักกับคำสรรพนาม
สี่ไหมคะ
สี่คำ
ข้อสี่
สรรพนามเนี่ย ที่ใช้แทนนามเนี่ยเขาเรียกประพันธ์ประพันธสรรพนาม ได้แก่คำว่าอะไรอ่าน
ผู้ที่ซึ่ง
ซึ่ง
ซึ่งอ่านดังผู้ที่
เนี่ยทำไมอาจารย์เอา
ผู้ซึ่ง
เอาอันนี้มาเดี๋ยวคุณจะต้องเจอข้อสอบในเรื่องประโยคความรวมความเดียวความซ้อนเนี่ย พวกนี้มันจะตอบเป็นจิ๊กซอว์เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกี่คำ
สาม
ข้อ A ครับอ่ะครับ
ข้อ A ครับ
A ครับอาจารย์
A ครับ A
อาจารย์
A ค่ะ
ปากกาหนึ่งแท่ง ตอบอะครับ
I have a pen.
ข้ออะไร
ข้อ A ครับ
A ครับ
เพราะว่าอะไรอะไรเป็นตัวชี้เฉพาะถึงเป็นข้อ A
อ่า
ครับ
Pen
ตอบไม่ไม่ต้องพิมพ์มาเฮงปฐมพงษ์อะไรอาจารย์ไม่อ่านนะครับ ต้องขอโทษด้วย
Blue pen ครับไม่เติม S
ครับสีฟ้าหนึ่งแท่งครับ
เอาฟังนะครับ ใครที่เข้ามาใครที่ทำข้อสอบแนวเนี้ย แนวข้อสอบแนวนี้เราจะเรียกว่า article นะครับ ถ้าคุณเจอข้อสอบแนวเนี้ยคุณดูคำตอบกันเลย ถ้าคุณเจอ a an the และ no article ก็คือ blank ปล่อยไว้ว่างๆ ไม่ต้องเติมอะไร นี่เขากำลังทดสอบคุณในเรื่องของ article คุณไม่ต้องแปลทั้งประโยคหรอก เราไม่อยากรู้ว่าแปลว่าอะไร ให้เราหาอะไรม้ามืดหาอะไร หาคำอะไร หาคำนาม ใช่ไหมล่ะ ข้อหนึ่งคำนามคืออะไร
Pen ครับ
Pen ครับ
Pen เพราะนั้นคำนามคือ pen pen เติม s ไหม
ไม่ได้เติมครับ
ไม่ครับ
จบแค่นี้เองเร็วมากข้อสอบพวกนี้ บางคนยังไม่รู้เลย เห็นไหมอันนี้เป็น guideline นะ blue นี่ไม่เกี่ยว blue ไม่ใช่ blue นี่ไม่ใช่ ไม่ได้ใช่ ไม่ใช่คำนาม blue เป็นคำวิเศษ สีน้ำเงิน ไม่ใช่คำนาม ดูให้ดีนะครับคำนามคือคำว่า pen เพราะฉะนั้นข้อสอบพวก article เขาทดสอบเราเรื่องคำนำหน้านามนะครับคำนำหน้านาม ต่อไป He won't go to
The
No no article ครับ
No article ครับ No article ครับ
นะครับ
D dog
ใครตอบ D dog ถูกต้อง เพราะว่า go to bed เป็นสำนวน go to bed แปลเป็นสำนวน ไม่ต้องเติมอะไรเลย go to bed แปลว่าไปอะไร
ไปนอน
ไป
ไปนอน ไม่ใช่ไปที่เตียงนะ ถูกต้องไหม
ครับ
Go to bed ไปนอนนะครับ He won't go to bed เขาต้องการไปนอนจะไม่ได้ไปที่เตียง ต่อไปข้อสาม
A ครับ
Just
A ครับ
moment
A ครับ A
A
A ครับ Just a moment เป็นประโยคครับ
A ค่ะ
เป็นอะไรเป็นสำนวนถูกต้องใช่ไหม
ประโยค
สำนวนสำนวนไม่ใช่ไม่ใช่ประโยคสำนวน กรุณารอสักครู่ ความหมายเนี่ย เวลาใครเขาโทรศัพท์มาเนี่ย just a moment please แปลว่าอะไร กรุณาอะไร
รอสักครู่
รอสักครู่
ตอบอะไร
ตอบ A
ตอบ
A ครับ
จะไปเร็วนะ มันจะมีมันเยอะมากนะ แล้วมันจะมีข้อยากๆนะ อันนี้เขาเรียกว่า warm warm ระบบสมองพวกเราก่อนครับ ต่อไป เอาเร็ว
ข้อ B ครับ
B ค่ะ
B ครับ
B
ข้อ B ข้อ B
B
B ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
สระ
อะไร
สระครับ
สระค่ะ
ครับ
สระข้อสอบที่ชอบทำให้สับสนน่ะ คุณดูให้ดีแปลบริบทมันดีๆ the number of นะครับจำนวนของประชากรหรือพลเมืองในประเทศไทย เจ็ดสิบ ล้าน Yes อ้าวเร็วดู ดูหาคำนาม หาให้ดูดูว่าอะไรเป็นพหูพจน์
A ครับ
What is
What are ครับตอบ B
What are What are ค่ะ
อ่า
What are เพราะว่า color เติม S
Is the color
What are
ไม่
สีของรุ้งค่ะ
ถูกต้องคุณต้องเข้าใจว่าสายรุ้งเนี่ยมันมีกี่สี
เจ็ดสีครับ
ใช้ is ได้ไหมตัดทิ้งได้ตัดทิ้งจัดตัดทิ้งได้ไหมครับ is น่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้ข้อบ่งชี้ว่ามันเป็นพหูพจน์คืออะไรสังเกตที่
Color เติม S
เลิศ
มากกว่าหนึ่งครับ
จบสองคะแนนดีมาก ยอดเยี่ยมเอาต่อไปเรื่องยากแล้วนะครับ อันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนเอาเตรียมตัว แล้วเราจะมีสอบนะ ชุดนี้แหละ Some มีความหมายว่านิดหน่อยนะครับ อ่านตาม some ในประโยคบอกเล่านะครับ สามารถใช้กับนามที่นับได้และนับไม่ได้จำไว้ก่อนนะ some นะ ใช้ในประโยคบอกเล่ากับคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ อันนี้เกี่ยวกับข้อสอบเราก่อนอย่างอื่นเดี๋ยวครูคุณไปอ่านเอง ต่อไปนะพวกนี้จำไว้ก่อนว่าใช้นับได้กับนับไม่ได้ ต่อไป any any เนี่ยใช้เหมือน some แต่ว่า any จะใช้ประโยคภาคปฏิเสธนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งไฟล์พวกนี้ให้พวกคุณด้วยนะครับแต่นี้เราเราติวเราใช้เวลานิดนึงครับ ใครไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ชัชวันได้ยินเสียงอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย เห็นพิมพ์มาเนี่ย
ใครใครเสียงคุยกันคุยกันเสียงดังไม่เงียบเหรอครับอาจารย์
เนี่ย เนี่ย ใครเปิดอะไรครับเนี่ย คุณรู้ไหมห้องติวเนี่ย มันสำคัญกับทุกคนมากนะ เนี่ย เสียงเนี่ยอาจารย์ฟังมานานมาก นะครับ เราต้องให้เกียรติกันนะ พลเรือนที่เข้ามาติวคุณรู้ไหม ที่พี่ที่เขาเป็นทหารเนี่ยเขาจะสอบในร้อยเนี่ยเขามาติวร่วมกับคุณนะเขาเป็นทหารหลักเลยนะพวกเนี้ยที่เกี่ยวข้องแล้ว any ใช้กับรูปปฏิเสธ เตรียมตัว เอามาแล้วนะ เตรียมตัวนะ นี่เป็นการฝึกสมอง เอาเร็ว ตัดอะไรทิ้งก่อน ตัดตัดตัด
น้ำนำไม่ได้ครับ
น้ำน้ำไม่ได้ ตัดอะไรทิ้ง ตัดตัดอะไรตามอาจารย์ก่อน
เอ
ตัดตัด A ทิ้ง ตัด B ทิ้ง เอาแล้ว เหลือ C กับ D เห็นไหมโอกาสที่คุณจะได้คะแนนมาแล้ว
D
D ครับ
D D ครับ
D
C cat ครับ
ตอบ C ค่ะ Some water ค่ะ
D ครับตอบ D ครับ เพราะว่า any ใช้กับประโยคปฏิเสธและประโยค
ไม่ถ้าคุณ
D
ถ้าคุณตอบ D อ่ะ ถ้าคุณตอบ D แล้วมันมีภาคปฏิเสธตรงไหนในในคำถามอ่ะ เมื่อกี้อาจารย์บอก any ใช้กับภาคอะไร
ปฏิเสธค่ะ
Some ใช้กับภาคอะไร
นับไม่ได้
บอกเล่า
เล่า
ไม่ได้ครับ
บอกเล่า
ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ทั้ง some ทั้ง any ใช้กับนามนั้นไม่ได้ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ any อ่ะจะเน้นว่ามันเป็นภาคอะไร
ภาคปฏิ
ปฏิเสธครับ
ปฏิเสธครับ
ปฏิเสธ
จบถูกต้องสองคะแนน เห็นไหม แค่นี้เองเพราะอาจารย์ไม่สอนเว่นเวอร์แบบไปไกลเดี๋ยวพวกคุณงงเอาเรื่องใกล้ๆตัวก่อน เพราะฉะนั้นตอบนี้คุณต้องดูดิมันไม่มีอะไรปฏิเสธเลย ดีมากนะ คนที่เข้าใจต่อไป เตรียมตัวนะ เรื่องเดิมนะไอ้เรื่องเดิมอีกแล้วนะ ไป
any ตอบข้อ D
any ครับ
เงินนับได้ไหม
any ครับ
Any ครับ any any ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
Any
อ่า เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรใจร่มๆน้องๆใจร่มๆเพราะนั้นตัดอะไรทิ้งไม่เรานึกถึงสภาพเราทำข้อสอบจริง
A
ตัด R ครับ
B
R is are some
ตัด A กับ B ทำไมถึงตอบ any มันมีอะไรตัวตัวบ่งชี้
Did not
Not did not
Did not ครับ
ตั้งแต่ชื่อระเบียบเลย ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รบกวนจำคำว่าว่าด้วยต้องมีตลอดนะครับถ้ามีระเบียบสำนักนายกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นฉบับก่อนหน้านี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ระเบียบนี้บังคับใช้เมื่อไหร่ดูตามนะครับ เมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วันนับแต่วันประกาศราชกิจจานุเบกษา ยกเลิกอะไรล่ะยกเลิกระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติพศสองห้าหนึ่งเจ็ด ที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้เนี่ยสำคัญทั้งนั้นจะเป็นแนวข้อสอบข้อสอบเขาจะออกแค่หัวหัวตรงนี้เขาไม่ไปไกลหรอกเพราะยิ่งไปไกลมันแทบไม่มีเนื้อหาเลยเพราะมันเป็นเรื่องของอะไร การปฏิบัติภายในหนังสือเป็นการทำหนังสือส่งพวกคุณ เขาไม่ออกถึงขนาดนั้นหรอกเพราะพวกคุณไม่ได้ทำงานด้านนี้เขาจะออกแค่ หัวหัวของมันว่าคุณรู้เรื่องไหมไอ้เรื่องนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรคำนิยามเป็นยังไง การรักษาความปลอดภัยแห่งชาติคืออะไร ความหมายหมายถึงอะไรก็คือมาตรการนะการรักษาก็คือการมาตรการมาตรการเพื่ออะไรพิทักษ์รักษาและคุ้มครองป้องกัน สิ่งที่เป็นความลับของทาง ราชการ ตลอดจนอะไร หน่วยงานของรัฐก็ต้องรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องรักษาความปลอดภัยบุคคลทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน ให้พ้นจากการอะไรรั่วไหลการจารกรรมก่อวินาศกรรมนี่คือคำนิยามที่คุณจะต้องไปต่อยอดจำด้วยเขาจะเอามาสับขาหลอกคุณเอาวินาศกรรมมาปนกับก่อการร้ายไปปนกับบ่อนทำลาย เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงถึงสิ่งที่เป็นความลับของทางราชการเนี่ย จำไว้เลยสิ่งที่เป็นความลับของทางราชการข้อมูลข่าวสารบริภัณฑ์ยุทธภัณฑ์ที่สงวนการรหัสประมวลลับ ทั้งหลายทั้งปวงนี่คุณก็จะต้องเข้าใจความหมายของแต่ละความหมายว่าบริภัณฑ์คืออะไรยุทธภัณฑ์คืออะไร นะครับอาจารย์จะโหลดเข้าไปอยู่ในห้องติว คุณอาจจะนั่งรถ แล้วก็ฟังไปใครขับรถใครว่างๆก่อนนอนก็เปิดใส่หูฟัง นะฟังเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำข้อสอบข้อสอบจะอยู่ในนี้เลยข้อสอบมีไม่เยอะแค่ห้าสิบข้อ เราสามารถที่จะต่อเนื่องกันได้เลย ไม่เหมือนสารบัญสารบัญอันนี้ข้อสอบร่วมสามร้อยข้อแล้วอาจารย์ เร่งทำอยู่เพราะว่าอาจารย์พยายามจะคัด ให้พวกคุณได้คะแนน เยอะๆถ้าใครไม่ติวนะอาจารย์พูดได้เลยจะงงเลย อ่านแบบ ไม่มีเข็มทิศเลยจะเดินแบบ มองไม่ทางไม่ออก ที่สงวนถ้าพูดถึงที่สงวนปุ๊บ ฐานทัพบกฐานทัพเรือฐานทัพอากาศ รวมทั้งสถานที่ใดๆซึ่งใช้ใน ครับขอสวัสดีจำตั้งแต่บรรทัดแรกจนบรรทัดสุดท้ายเลย ระเบียบนี้ชื่อว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ต่อไป การเสนอหนังสือและเลขที่หนังสือ หนังสือเข้าหนังสือออกการจ่าหน้าซองเป็นยังไงตรงนี้คุณก็ต้องทราบ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะแนบ ไฟล์ พี ดี เอฟ ไปให้พวกคุณด้วย คู่ขนานนะครับไม่ใช่รออาจารย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องฝึก ฝึกด้วยตัวเองด้วย การจัดเก็บเอกสารประเภทของเอกสาร หลายฉบับเหมือนกันอย่างอาจารย์เอามาลงล่าสุดเนี่ยคือสี่สิบแปดเพราะว่าสี่สิบแปดเนี่ยเขา เขาเพิ่มเติมคำนิยามเข้ามา เกี่ยวกับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และคำว่าระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ดูผ่านไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น คุณต้องเข้าใจความหมายของงานสารบรรณก่อน งานสารบรรณหมายถึง งานที่เกี่ยวข้องกับการ บริหารงานเอกสาร เมื่อกี้เป็นไงอาจารย์หลอกไปงานที่เกี่ยวข้องกับงานจัดทำเห็นไหม เราอ่านไม่ละเอียดไงเหมือนจะหมดเลยตึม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 จนถึงการทำลาย แต่คุณรีบอ่านนะ ข้อสอบจำพวกตรงนี้เอาไว้ดักคนที่ขาดสมาธิ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงงานสารบรรณคุณต้องจำเลขหกเอาไว้ให้ได้ เริ่มตั้งแต่หกแบบแบบแรกคือการจัดทำ สองการรับสามการส่ง สี่การเก็บรักษาห้าการยืมและหกการทำลาย เพราะฉะนั้นงานสารบรรณหมายถึง งานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเอกสาร เริ่มตั้งแต่การจัดทำการรับต้องนับนิ้วตามเลยนะถ้าไม่ครบหกแสดงว่าผิดแน่นอน การส่งการเก็บรักษาการยืมจนถึงการทำลาย นะครับ ซึ่ง จะเป็นการกำหนดขั้นตอนและขอบข่ายของงานสารบรรณ ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะครับในหกเรื่องนี้ อันนี้แหละระวังโดนหลอกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประกาศจากระเบียบสำนักนายกว่าด้วยงานสารบรรณ เขาให้เพิ่มคำนิยามของคำว่าเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ของงานสารบรรณดังนี้ อิเล็กทรอนิกส์หมายความว่าการประยุกต์ใช้วิธีการทางอิเล็กตรอนไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือวิธีอื่นใดในลักษณะคล้ายกัน และให้หมายความรวมถึงการประยุกต์ใช้วิธีต่างๆเช่นว่านั้น เนี่ยแหละ เขาเรียกว่าอะไรคำนิยามยิ่งให้ออกกันเลยเขาบอกเขาใดกล่าวผิดก็หาข้อถูกบันทึกข้อความก็เป็นหนังสือราชการ หนังสือสั่งการก็เป็นหนังสือราชการ ตอนนี้เหลือคอควายกับงองู ถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าหนังสือราชการคืออะไร ฮะหน่วยจัดทำขึ้น เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้น หนังสือพิมพ์ใครจัดทำ หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ใครจัดทำ โรงพิมพ์ โรงพิมพ์เอกชน ใช่ไหม ทางราชการไม่ได้จัดทำเลย โรงพิมพ์จัดทำ เพราะฉะนั้นดูให้ดีเห็นไหมเขาจะมีหลอกล่ออย่างเงี้ยบางทีเห็นว่าอะไรเห็นว่ามันอยู่ในกองพันหรือว่าอยู่ในหน่วยงานราชการ ก็ คิดว่าเป็นหนังสือราชการเพราะเราไม่มี ไม่ละเอียดในเรื่องความรู้ไง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณเนี่ยใครเป็นผู้รักษาการ อาจารย์บอกไปแล้วนะครับ มาอีกแล้ว ข้อใดต่อไปนี้ไม่จัดว่าเป็นหนังสือราชการ ก็ยังเหมือนเดิมข้อสี่หนังสือพิมพ์